สำบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดี มื้อนี้แม่น้องสิงห์ <laughs> นำเสนอ สิเฮ็ดซุปหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องมื้อนี้ต้มก่อนนะ ใส่มะพริกหลายๆแซ่บๆเมนูบ้านเฮาเนาะกินแล้วก็คิดฮอดบ้านเฮา เป็นแนวใดเด้พี่น้องทางนั้น สุขสบายดีอยู่บ่เนาะทางนี้บ่ได้ไปไส <laughs> อยู่บ้านคือเก่า หา เก็บกินของเก่าแถวตู้เย็นแหน่เนาะพี่น้องไปมาลำบาก เดี๋ยวต้มก่อนเนาะพี่น้อง ได้เวลาตำแล้วพี่น้อง ต้มสุกเรียบร้อยแล้วก็สิตำมีกระเทียมพี่น้องกระเทียมสดเด้อ อันนี้แบบต้มนะพี่น้อง <laughs> โอ้ย
โถ
ลูกเต้าก็โอ้ย ดุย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 
<laughs> นี่คือสิตำมันนะเนาะตำหน่อไม้ส้มพ่อแม่พี่น้องสูตรแม่น้องสิงห์เนาะต้มก่อน
อันนี้ แบบ แบบต้มได้พี่น้องแล้วก็ใส่กระเทียมสดแล้วก็พริกเราเอาต้มเสร็จไปก่อนหน้านี้แหละเนาะ หน่อไม้ส้มนี่ได้กินก็ไม่แห้งเนาะพี่น้องบางคนเขาก็บ่มาก มักหลาย
บางคนบางคนก็เหม็น อันนี้หอม
หอมไปชุยๆเนาะพี่น้องต้มใส่กบหน่อย หน่อไม้ส้มก็อ่อนอ่อน หอมเดียวหิวข้าวเลย คุเล่คุเล่เนาะพี่น้อง
เบิ่งไปตามขั้นตอนเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้
เบิ่งแต่ละขั้นตอนไปเลยเนาะ
ใส่หอมพี่น้อง หอมก็อึดอึดบ่ได้ไป ซื้อไม่หอม
บ่ได้ไปตลาด
ได้ใบขิง <laughs> ใบขิงเขาจะใบในกระถางพี่น้องขิงกับ
<laughs> กินกัน
โอ้ยหอมกับ
ฝนตกหลาย
หอมบัว หอมต้นหอมเนาะเหลือดุดเดียว <laughs> โอ้ย
แต่อีต้นเนาะผักก็ได้
อึดงาแค่เด้
เอาฉ่ำกินฉ่ำเฮามีแล้วเนาะ
กินจัมมี่เนาะ ใส่ปลาแดก เล็กน้อยเนาะพี่น้อง เอา
อ้าว
อันนี้ ขึ้นที่ล่ะ
<laughs>
ผลเอาอ่ะฮะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องง่ายๆอาหารบ้านเฮา
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่
โอ้ยใบคิงก็จนหาบ่เห็นนะพี่น้อง
หน้าตาอืม ถ้ามันมีใบขิงหลายนี่คือสิคักค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแม่น้องสิงสิซีมให้เบิ่งเนาะอืมโธ่น้องบัวก็กินไปแล้วคำหนึ่ง
เด้อ
<laughs> ยังหยำอยู่พ่อแม่พี่น้อง
อืม
เป็นไดคักปฏิโท
ที่สุดพี่น้อง
อืมหน้าตามันก็สิประมาณนี้เนาะ
เอาอีกคำหนึ่งก่อน
ชิมอีกคำหนึ่งดู
คำเขาใหญ่ๆเนาะ
สูตรนี้บ่ได้ใส่มะเขือใส่หยังเนาะ
อืม
สุดยอดเลยเพราะว่าเฮาก็จัดใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่โอ้สีสันน่ากินเลยพ่อแม่พี่น้อง กับผักลวกเฮาเนาะกินกับผักแซ่บๆ
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องมามา
นี่ นี่น้องสิงห์เป็นอะไรครับ
หิวข้าวแล้วลูกนี่ไงกำลังทำอยู่เลยนี่
นี่อาหารบ้านเฮาเนาะแซ่บๆนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องอันนี้คือต้มยำปลาเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่เมนูที่สองเฮาเนาะ
เอฟ ซี
เอฟ ซี เพิ่น
แบ่งให้
แบ่งให้นี่ตำเออ <laughs> ปลาหยังอันนี้ปลาปลาทับทิมบ่นี่
อืมปลาทับทิม
อืม
ก่อนจะไปหาส้มกับแม่น้องสิงห์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่น้องสิงห์กับน้องบัวเนาะขอบคุณหลายๆสบายด
สบายีดีพ่อแม่พี่น้อง